สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาแล้วก็เริ่มกินก่อนเลย วันนี้เราอยู่ที่สุกี้แลนด์นะ แล้วก็เข้ามาก็จะมีลายน้ำจิ้ม ก็คือมีน้ำจิ้มหลากหลายมาก แล้วก็มีพวกของทอด พิซซ่าด้วยนะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้ลอง แล้วก็มีอาหารต่างๆนะคะ เราก็ไม่ได้ลองเหมือนกัน เราเอามาแค่ เอามาแค่ไส้กรอกแดงแล้วก็เปาะเปี๊ยะนะคะ เราทุกคนดูเนื้อดิ แบบเนื้อมันน่ากินมากอะ เราชอบกินเนื้ออันนี้มาก ก็คือเนื้อวัว แต่ว่าเราไม่รู้ชื่ออะ เราก็ใส่หม้อไปเลยนะคะหนึ่งถาด แล้วตอนนี้ก็จะมากินไส้กรอกแดงก็คือใส่น้ำจิ้มไปเยอะมาก แล้วก็มีกุ้งดองซีอิ๊วด้วยนะทุกคน อันนี้คือเราต้มเห็ดเข็มทองนะ ร้อนมากแบบควันเยอะมาก ทุกคนดูลายเนื้อดิแบบมีมันแทรกอะอร่อย ทุกคนดูอ้าย เราแบบมานั่งตัดคลิปตอนนี้ก็คือ ห้าทุ่มยี่สิบ ตอนนี้ก็คือหิวมาก เราสั่งไปเป็นน้ำซุปหม่าล่า แล้วก็น้ำดำนะคะ ชาบูน้ำดำ แล้วก็มีซูชิด้วยนะทุกคน เราสั่งเป็นหน้าไข่หวาน แล้วก็ไข่กุ้งมา แล้วก็จิ้มซอส คือแบบมันคำใหญ่มากอะเรากินจนตาเราเหลือก ดูหน้าดิ กินแต่ละคำอะอ้าปากจนตาเหลือกอะเพราะว่าคำมันใหญ่มาก ทุกคนอย่าตลกหน้าเรานะ นี่แล้วเราก็สั่งกุ้งดองซีอิ๊วมาอีกรอบนึง เพราะว่าแบบมันอร่อยมากอะเราชอบ คือแบบเนื้อแน่นกรุบๆเลยทุกคน แล้วก็อ้ำกินเข้าไป ตอนนี้ก็คือแบบเรานั่งกินเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ก็คือไส้เป็ดนะคะทุกคน ก็คือมันเหนียวมาก <laughs> เพราะว่าเราต้มนานเกินไปแล้วคือเราสั่งมาเยอะมาก แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม เราเอาน้ำจิ้มถั่วผสมกับซอสหม่าล่านะคะ เอ้ยน้ำมันพริก แล้วก็ใส่พริกหม่าล่าเข้าไปนิดหน่อย ถ้าใส่เยอะมันเค็มนะทุกคน ดูแก้มเราดิ เราเคี้ยวจนแบบเราปวดฟันอะ ทีนี้ค่ะเราก็ไปเตะ แล้วหม้อมันก็ไม่ทำงาน เราก็ต้องเอาขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เราใส่สบายนางไป แล้วก็มีอะไรอีก <laughs> คือเริ่มร้อนแล้วนิดหน่อยนะคะ ถกแขนเสื้อขึ้น แล้วก็นั่งเคี้ยว ตุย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 ต้องกินให้หมดนะทุกคน เพราะว่าสั่งมาแล้ว แล้วก็สั่งมากินคนเดียวแล้วมันเหนียวมาก ที่จริงเรากินเนื้อไปเยอะมากนะทุกคน แบบเรากินไปหลายถาดเลย แล้วเนื้อเนี้ยมันอร่อยมากจริงๆอ่ะ มันแบบมีมันแทรกอะค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็เราทำหกนะ เราทำหกตลอดเลย แล้วมันก็ร้อนมาก แต่ว่ามันอร่อยมากแบบ เราชอบ เราอยากกินอีก แล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ หนึ่งถาด เราไม่ต้องลวกนานนะคะทุกคน ถ้าลวกนานนะมันจะเหนียว แล้วก็ลวกแป๊บๆ พอสุกแล้วก็เอาขึ้นมาเลย ตอนนี้ก็รอนะคะ รอเนื้อสุก ก็กินน้ำ เรากินน้ำเป็นหลายแก้วมาก มันก็ทำให้เราอิ่มมากเหมือนกัน เพราะว่าน้ำเต็มท้องเลย แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ เราสั่งเป็นเซตสามร้อยกว่าบาทนะทุกคน จำราคาไม่ค่อยได้ แล้วก็มันจะมีกระทะย่างด้วยนะคะ แต่ว่าเราเลือกแบบหม้อชาบูมา ระหว่างรอเนื้อสุกเราก็กินไส้กรอกแดงรอนะ เราจิ้มซอสเยอะมากเกินไปอะ แบบมันเยิ้มเลย อร่อยนะคะทุกคน อร่อยทุกอย่างเลย แบบชิ้นมันใหญ่อะ มันเต็มปากเรา แล้วก็กินเปาะเปี๊ยะ เปาะเปี๊ยะก็อร่อย เราชอบเปาะเปี๊ยะมาก มาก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  <laughs> แต่ว่ามันเหนียวนิดนึงอะ เพราะว่ามันเขาน่าจะทอดไปนานแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยอมน้ำมันนะคะ เราก็พิงไปนิดนึง เพราะว่าปวดหลัง พอเราเอาอันนี้มาเราก็ต้องกินให้หมดนะคะทุกคน เพราะว่าร้านนี้เขาปรับนะคะ แต่ว่าถ้ากินเหลือไม่ค่อยเยอะเขาก็ไม่ค่อยปรับค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง เราเป็นคนไม่ชอบกินเปรี้ยวมาก แล้วก็ไม่ค่อยชอบน้ำจิ้มนี้เท่าไหร่ ทุกคนเราคิดว่าแบบโอ้โห เรากินคำใหญ่มากเลยอะ ดูแก้มเราดิ แบบเราดูจริงจังมากเลยอะกับการกิน แล้วตอนนี้เราก็คือแบบพยตอนนี้เราก็เริ่มตักเนื้อใส่ถ้วยแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มสุกแล้ว เราก็ทิ้งไว้นานอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเหนียวนะคะ ทำไมหน้าเราดูซีเรียสขนาดนั้นอะ ดูเวียงเวียงยังไงก็ไม่รู้อะ แต่ว่าแบบโฟกัสกับเนื้อนะคะ เพราะว่าหิวมาก ไม่รู้อะ ตอนนั้นน่าจะหิวแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็หิวเหมือนกัน แล้วก็กินไปด้วยเช็ดไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันเลอะน้ำจิ้ม เพราะว่าเราใส่มาเยอะเกินไปอะ เราก็เช็ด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  ทำความสะอาดโต๊ะให้มันดูน่ากินนะคะ แล้วก็อยู่ในกล้องด้วยอะเนาะ ก็ต้องทำความสะอาดนิดหน่อย แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย กินน้ำอีกแล้ว กินอยู่นั่นแหละ เรากิน เราเป็นคนที่กินน้ำเยอะมากทุกคน เรากินน้ำเปล่าวันละ สามสี่ ขวดอะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่ามันก็เข้าห้องน้ำบ่อยเหมือนกัน นี่แล้วเราก็มาเริ่มกินผักกันเลย สตาร์ทด้วยแครอทนะคะทุกคน มันร้อนนะ <laughs> ดูหน้าดิ แล้วก็ตามด้วยผักกาดขาว อันนี้ก็ร้อนทุกคนดูควันดิ แต่ว่าถ้ากินร้อนๆมันก็อร่อยนะคะทุกคน แต่ว่ามันลวกลิ้นเราอะ ดูควันดิเต็มหม้อเลย เราแบบตรงที่เรานั่งอะ ควันมันพัดมาหาเราอะ ตอนนี้เราก็คือโฟกัสกับการกินมาก อ้ำ เราดูดเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยทุกคน ก็นั่งเคี้ยวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเมื่อกี้กินไส้เป็ดไป แล้วมันเหนียวมาก เหนียวมากๆ แล้วก็ตามด้วยเห็ดเข็มทอง อันนี้เป็นอะไรที่แบบ อืม ทุกคนรู้กันดี เราก็ต้องเป่าก่อนนะคะ เพราะว่ามันร้อนสุดๆไปเลย เพราะว่าเราเพิ่งเอาขึ้นมาจากหม้อ แล้วก็แบบ <laughs> เป็นการเป่าที่ใช้เวลามาก แต่ว่าพอกินเข้าไปก็ร้อนอยู่ดีนะทุกคน แล้วก็กินไปเรื่อยๆเลยยาวๆ ตอนนี้เริ่มจะอิ่มละ เริ่มเหนื่อยละ แบบไม่ไหวอะ อยากพิงหลังมาก <laughs> อิ่มสุดๆไปเลย แล้วก็กินน้ำอีกแล้วนะทุกคน ดูดิ เรากินน้ำไปหลายครั้งมาก แล้วเราเติมน้ำวันนั้นไปประมาณ สี่ห้า ครั้งได้ค่ะ ต้องทำยังไงต่อคะ อิ่มแล้วก็ต้องกินของหวานต่อทุกคน เราจะหยุดได้ไง แล้วก็ไอศครีมร้านนี้นะคะ ตักง่ายมาก ไม่ยากเลย ทุกคนฝากติดตามเราด้วยนะ อย่าลืมไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็ subscribe ด้วย บ๊ายบายค่ะ